สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยกัน คลิปนี้จะพามาชม Power Amp Class D หม้อแปลงครับ ตัวนี้ไส้ในแน่นๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Class D หม้อแปลงนะครับ ป้องกันลำโพงแยกอิสระสองฝั่งนะครับ ป้องกันลำโพง หกสิบ แอมป์ครับ ฝั่งละ หกสิบ แอมป์นะครับ แล้วก็ Class D จะเป็นรุ่น สามพันหกร้อย นะครับ ของช่างเอฟ ตัวนี้เป็นตัว Class D เป็นตัวต้นแบบของ สี่พัน Pro นะครับ จะเป็นตัวต้นแบบของ G สี่พัน Pro G-Tech Power นะครับ ตัวนี้มีป้องกันสายช๊อตด้วยนะครับ สายดูดไม่พังนะครับ ตัวนี้เป็นหม้อแปลง ไฟเลี้ยงบวกลบ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ สิบแปด นิ้วได้ข้างละ สาม ดอกนะครับ มี balance input ด้วยนะครับ แล้วก็มีป้องกันสายช๊อตในตัว Class D มีป้องกันลำโพงข้างหลังนะครับ ขนาดแท่น สอง ยู ลึก สิบหก นิ้วนะครับ พัดลมระบายอากาศ สี่ ตัวครับ พัดลมเป็นพัดลมซูนอนอย่างดีนะครับ มี soft start ด้วย ไม่มีกระชากนะครับ วี ยู ก็ตั้งให้ตรงกันทำงานเรียบร้อยเป๊ะๆ แล้วก็ด้านหลังอุปกรณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ มี speakon speakon ก็ใส่ให้อย่างดีนะครับ speakon lead อย่างดีนะครับขั้วฟิวส์อะไรก็ใส่ให้มีครบครับอุปกรณ์นะครับ สเปคนี้ขับ สิบสอง นิ้วได้ข้างละ สี่ ดอกครับ สิบแปด นิ้วข้างละ สาม ครับ ขายอยู่ที่ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทรวมค่าจัดส่ง ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า หก สี่ หก สาม ศูนย์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี จี ที อี ซี เอส หนึ่ง เก้า เก้า สาม ช่างกอล์ฟครับ โอเค จัดไปครับ จัดไป